ก็สวัสดีครับผม วันนี้จะได้มาทำการตัดพันธุ์ก็คือการลงถอนข้าวปนที่เกิดขึ้นในแปลงปลูกนะครับ แปลงนี้ข้าวหอมสยามนะครับ จากการเดินตรวจแปลงดูก็พบว่ามีข้าวปนเข้ามา ดังนั้นเราจึงจะต้องลงไปในแปลงแล้วก็ถอนขึ้นมานะครับ มันจะเป็นข้าวปน ถ้าสังเกตดูต้นไหนที่สูงๆนะครับ นี่นะครับกำลังเดินไปดูที่แปลง แต่ฝั่งนี้เสียหายแล้วล่ะครับนี่ฝั่งนี้จบแล้วล่ะครับนี่เห็นไหม ข้าวลักษณะแบบนี้นี่นะครับเห็นไหม แบบนี้เสียหายมากเลย ทั้งหมดเลยแปลงนี้ของเจ้าอื่นนะครับ ไม่ใช่ของผมทำนะ ของเจ้าอื่นนี่คือข้อผิดพลาดอย่างมหันต์เลย ใช้คำว่ามหันต์ เป็นผลพวงมาจากการเลือก กระสอบ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่พลาดไป สองเจ้าติดติดกันเนี่ยข้าวขาวแบบนี้ทั่วทั้งแปลงแบบนี้ เสียหายเลยครับนี่เสียหายมากเลย และมันจะส่งผลไปถึงนาปรังในฤดูกาลที่จะตามมา อันนี้นาปีนะครับเนี่ย เป็นข้าวดีดทั้งนั้นเลย ข้าวหางนก นี่นะครับ ลักษณะของ ต้นและรวงจะเป็นแบบนี้ยาวๆมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ของผมเนี่ยแปลงนี้ก็เคยเป็นนะเคยเป็นแต่ผมก็ใช้วิธีตัดพันธุ์เอา ลงตัดพันธุ์แล้วถอนนะครับผม วันนี้ก็จะได้มีการลงตัดพันธุ์ อันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ต้นสูงๆลักษณะแปลกๆเนี่ยต้องถอนทิ้งนะครับ ไม่ใช่วิธีเกี่ยวนะครับ ต้องถอนอย่างเดียว ถ้าเกี่ยวเดี๋ยวแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเอาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเดี๋ยวจะลงไปในแปลงก่อน นี่นะครับ บริเวณริมคันนาแบบนี้เนี่ยก็จะมีต้นข้าวลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวนี้กำลังแพร่ระบาดมาก มาจาก การ เลือกข้าวปลูกที่ผิดพลาดตั้งแต่หว่านชุดครั้งก่อนนู้น นะครับ เจ้าอื่นเขาทำไว้ อันนี้ผมมาเช่าเขาทำนะครับนี่ แปลงนี้เช่าเขาทำ มาปักดำมือเอาวิธีแก้ไขมีวิธีเดียวนี่นะครับ ปักดำมือสำหรับหอมสยามนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นอีกเจ้าอื่นเป็นมะลิ105นี่แหละครับ ข้อเสียของมะลิ105เห็นไหมครับ เวลามีฝนตกลงมาเนี่ย ข้าวก็จะล้ม แบบนี้ผลผลิตได้ไม่เต็มที่หรอกครับนั่นบางส่วนก็จมลงไปในน้ำแล้วมันกดทับกัน นะครับ ที่เห็นอย่างเงี้ย นี่คือ มะลิ105ต้นสูง พอสูงก็ส่งผลให้ล้มง่ายนะครับ แต่ฝั่งนี้เป็นหอมสยามนะครับ ปักดำมือ การแตกกอดีมากครับ ลงกีบเดียวนี่เห็นไหมแตกกอมากอเบิ่มเลย นะครับผม เปรียบเทียบข้อแตกต่างกันนะครับ เปรียบเทียบข้อแตกต่างแล้ววันนี้จะได้ลงตัดเมล็ดพันธุ์นะครับตัดสายพันธุ์ ด้วยการลงถอนนะครับผมมีมองเห็นไปอยู่ ไกลๆโน่นก็ ลงไปถอนขึ้นมานะครับผม ครับนี่แหละครับตัดพันธุ์ปน ข้าวหอมสยามเนี่ยต้องถอนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราเดินในแปลงเนี่ย ถ้าเจออย่างนี้นะครับนี่ ก็ต้องถอนออกนะครับ เดี๋ยววางนี้ก่อน เนี่ยที่ถอนมานะครับเนี่ยถอนมาต้องวางก่อนเดี๋ยวถอนตรงนี้ แล้วก็ แผ่นไปบริเวณ ตรงกลางแปลงนี่แหละครับเดินอยู่ในแปลง ถ้าเห็นแล้วก็เดินตรงเข้าหาเลยครับจัดการถอนเลยถอนแล้วก็เอาขึ้นไปกองไว้บนโน่นถนนโน่นครับด้านบนโน่น นี่นะครับเนี่ยกำลังไล่ถอนนะครับ เนี่ยถ้าต้นแปลกๆมาอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ ถ้าแปลกๆมาเนี่ย อย่างเงี้ยปนแน่นอนครับนี่ ปนแน่นอนต้องถอนนะครับนี่ เก็บไว้ไม่ได้ เนี่ยหนึ่งกอใหญ่ๆ ปนทั้งหมดเนี่ยแปลกมานั่นนะครับเห็นมีช่อหนึ่งอยู่ตรงโน้น ก็ต้องเดิน สำรวจทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วก็เจอก็ถอนทิ้งนะครับ เกี่ยวไม่ได้มีถอนอย่างเดียว เอาต่อเนื่องกันไปนะครับอันนี้นะครับที่ถอนขึ้นมา มาวางบนถนนนี่แหละครับเนี่ย ยังไม่หมดนะครับยังมีอีก เนี่ย ถ้ามองไปก็จะเห็น ต้นสูงๆอยู่ เดี๋ยวลงไปตรงนี้แหละครับเนี่ย ซูมดูเห็นไหมครับเนี่ย ไม่แน่ใจนะ นั่นแหละครับเนี่ย มันก็ไม่เยอะหรอกครับ แต่ก็ต้องเอาออก ปล่อยไม่ได้นะครับปล่อยไม่ได้ ต้องเอาออกเลยแม้แต่รวงเดียวก็มีไม่ได้ ถ้าเห็นนะครับผม นี่คือการตัดพันธุ์ปนนะครับ ถอนข้าวดีด ก็จะเอามากองไว้ข้างบนถนนนี่แหละครับ